กะเพราเหลือเม็ดไปเลย
ลุยเร็วลุย
ใกล้จมแล้วใกล้จมแล้ว
จมเราเองหอยไว้เอ้า ยุงกัดขาแล้ว
ยังไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างเลยวันเนี้ย
ไปเที่ยวดีกว่า
เออ ไปเที่ยวไหนดีเว้ย
โอเค
มันจะล้างจานให้หมดก่อนค่อยล้างช้อน
อืมก็แล้วแต่เลย
ก็จานวันนี้
โอ้โห ถ่ายรูปไปให้พ่อดู พ่อเอ้ยลูกชาย
เอาทีละอันเอาทีละอันเออ
คุณพ่อตั้งใจทำงานนะลูกชายทำงานได้หมดแล้ว
แม่เราจะทำอย่างนี้ จะทำอย่างนี้
ได้ได้ได้ทำอย่างนั้นก็ได้แต่เอาทีละอันนะ
พ่อหาเงินเยอะๆนะ
เอา
อืม
พ่อตั้งใจทำงานนะลูกชาย
แกะออกมาแกะออกมาแกะออกมา แกะออกมา
กี่คันกี่คัน กี่คัน
เก่งทุกอย่างเลยวะ
ลูกชายกำลังจะเก่งแล้ว
แม่
อืม
รู้ไหมแม่เคยทำอย่างเงี้ยแบบว่ารีดอย่างเงี้ยแล้วก็ออกเลยอะ
เหรอ
ใช่
เออ
รีดออกรีดออกรีดออกอะ
ทำเถอะ
เก่งว่ะ
อืม
น้ำพริก ปลาร้า
อืม
มีลูกมีหลานก็เก่งหมด
เอาน้ำพริกปลาร้าด้วยเหรอ เอาน้ำพริกปลาร้าเลยเหรอ แซ่บไหมแซ่บ
มีลูกก็ซ่อมรถเก่งมีหลานก็
ปลาไหล
เรียนเก่ง เป่า เล่นดนตรีก็เก่ง
อ่ะ โหอันนี้อะไรน้ำพริกกะปิ
ใช่
มีคนคุยเก่ง
ปลาร้ากับกะปิ
เก่งด้วยทำงานก็เก่งด้วย
ไปก็มาตูม
อืม อ่ะ ถูเลย
ต่อไปก็
อันนี้อะไรดี พริกเกลือแล้วกันเอาน้ำปลา
น้ำปลา
โอ้เอาซีอิ๊วแล้วกัน
ก็ อันนี้ไข่
อืม
คน
อืม เร็ว
อันนี้
อืมเอายังเลยเกอ
เอาเป็น น้ำส้มสายชู
<laughs> น้ำส้มสายชู เอาใส่ชูก็ใส่ชู
เอาลงไปทั้งช้อนเลย
อ่ะหมดแล้วทำไงต่อ อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวฟองหน่อย
เอาหมดแล้วทำไงต่อ
ต่อไป เจียวไข่เจียวก่อนอื่นตักไข่
อ๋อเจียวไข่เจียว
แล้วเราจะ
ยุงกัดขาแล้วเด้อ
นั้นก็เอาไปทอด
อ๋อเอาไปทอดแล้วเอาไปทอด
อันนี้ ได้กินแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้ เจียวไข่เจียวให้
อืม
นาย รอก็รอ
นี่ก่อนอันนี้ก่อน
สามปีแล้วมั้งเนี่ยฮะกูว่า3 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ข้าว
อืม
ปรุงรส
ปึ๊บ
น้ำ
อืมอืม
เย้กินแล้ว
โอ้เจียวไข่ทอดเยอะแยะเลย
ปองได้กินแล้ว
ไข่ทอดเยอะแยะเลยอ่ะ
จานเสร็จแล้วจ้า
เอาเร็วมา
น้ำพริกปลาร้า
อืม
น้ำส้มสายชูโผ พริก
พริกอะไร พริกป่นเหรอ
พริกป่น
พริกป่น
มะเขือเทศ
มะเขือเทศด้วย
เส้นมะละกอ
เส้นมะละกอ นี่มันเครื่องส้มตำชัด
แล้วก็ ไอ้ที่เสียงทองอันนั้นที่มันใส่ในส้มตำอ่ะ
ถั่วป่นเหรอ
ไม่ใช่
อะไรเว้ย
ไอ้ที่มันหวานๆนะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็อะไรอะ มัน
มะนาวน้ำมะนาว
อ๋อน้ำมะนาวด้วย เอาตรงที่เป็นสกอตไบรท์สีเขียวถูลองถูก็ได้ลูก มันเป็นข้าวที่ติดไว้เฉยๆถ้ามันไม่ได้ล้างเลยมันก็จะติดใช่ไหม ถ้านนกินแล้วนนมาล้างเลยมันก็จะไม่ติดใช่ปะ ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรดี
อันนี้ก็คือการร่อนจานทำให้เป็นวงกลม
<laughs> มีร่อนจานด้วยเหรอ มีร่อนจานด้วยเหรอ
ร่อนจานให้มันเป็นวงกลมที่เขาทำจานกันนะ
เหรอ เขาทำอย่างนั้นเหรอ
มันจะทำอย่างนี้
เหรอเหรอเหรออ้าว
มันจะทำอย่างนี้
แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะแล้วไงต่อนะ
ขนมเจ็บเอาไปวางไว้นะคะ
ขนมจีบโอ้ยความอย่างนี้ความอย่างนี้
เอา ขนมเจ็บ
ขนมจีบคืออะไรวะ
ที่ใส่จาน
เออนั่นแหละ
เอาไปวางไว้บนโต๊ะค่ะ
เออ
เอา บัวลอย
มีบัวลอยด้วย
อันนี้คือบัวลอย
เออมีบัวลอยด้วย
อันนี้คือขนมเทียน
อ๋อขนมเทียน
ขนมอะไรที่มันคู่กับขนมเทียนนะ
ขนมเข่ง
ขนมเค้กนั้น อันนี้ ผลไม้
ผลไม้ด้วย
บัวลอย
เอามีไปแล้วนะบัวลอยอ่ะ เอาอีกเหรอ
บัวลอยอ่ะสองอัน
เอาสองอัน
ความสองครั้ง แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นอะไรดี
อาหาร
อาหาร อ่ะ
ที่เขาใส่จานกัน อันนี้เป็น
เป็นอะไรดี
บัวลอยอ่ะสามจานไม่เลย
บัวลอยสามจาน อ่ะ
เอาไปช้อน
อ่ะ ช้อนใส่ไหน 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 เอ๊ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ช้อน ช้อนส้อม ส้อมมาไว้จิ้มบัวลอย
ลง Facebook ได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ โอเค อนุญาตแล้วนะ
เย้
เย้